ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องซ่อนที่ซึ่งความลับ และความหลอนรอคุณอยู่ ทุกเรื่องราว มีสิ่งที่น่าขนลุกซ่อนอยู่มาเปิดเผยความลี้ลับ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอย่าพลาดการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความน่าสะพรึงกลัวพร้อมกันหรือยัง
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าเขาลึก ไม่มีใครรู้ว่าในป่ามืดมิดแห่งนั้น ซ่อนความลึกลับ ที่ชาวบ้านไม่กล้าพูดถึง เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าดาวเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวชาวนา ที่บ้านของเธอตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน ใกล้กับป่ามืดแห่งนั้น วันหนึ่ง ขณะที่ดาวเล่นอยู่ใกล้ขอบป่า เธอได้ยินเสียงแปลกๆที่มาจากในป่าลึก เป็นเสียงคล้ายเสียงกระซิบ ชื่อเธอแต่ไม่มีใครอยู่แถวนั้น ดาวรู้สึกแปลกๆ แต่ไม่กล้าบอกใคร เธอเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแต่ทุกคืนหลังจากนั้น เธอจะได้ยินเสียงกระซิบนั้นทุกครั้ง คืนหนึ่งขณะที่ดาวนอนอยู่ในห้องของเธอ เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังชัดเจนกว่าทุกครั้ง ดาว ดาว ออกมาเล่นกับเราสิ ดาวลุกจากเตียงด้วยความหวาดกลัว แต่ก็ไม่สามารถห้ามตัวเองไม่ให้ออกไปที่หน้าต่างเธอมองออกไปในความมืดมิดของป่า และเห็นเงาดำๆที่เหมือนคนกำลังยืนมองเธออยู่ดาวไม่กล้าออกไป แต่คืนนั้นเธอฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ขอบป่า ใบหน้าซีดเซียวผมยาวยุ่งเหยิงและยิ้มแปลกๆทำให้ดาวรู้สึกหนาวไปทั้งตัว เด็กคนนั้นพูดกับเธอว่า มาเล่นกับฉันสิ ฉันเหงา เมื่อดาวตื่นขึ้นมา เธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ไม่เหมือนเคยราวกับมีบางสิ่งบางอย่าง ในบ้านของเธอ ที่ไม่ควรอยู่ที่นั่น หลังจากนั้นในทุกๆคืน ดาวจะฝันถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งวันหนึ่ง ดาวไม่ไหวกับความกดดัน และความหวาดกลัว เธอตัดสินใจจะไปที่ป่าเพื่อหาคำตอบ ดาวเดินลึกเข้าไปในป่า แม้ว่าป่าจะมืดและเต็มไปด้วยความเงียบสงัด แต่ดาวรู้สึกเหมือนมีใครคอยตามเธออยู่ตลอดทาง จนกระทั่งเธอพบกับลานโล่งเล็กๆ ที่มีต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ และที่นั่น เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ทำไมเธอถึงต้องการฉัน ดาวถามด้วยเสียงสั่นๆ เด็กผู้หญิงยิ้มอย่างน่ากลัว และพูดว่า เพราะฉันคือเธอ และเธอคือฉัน ก่อนที่เงาร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นและค่อยๆหายไปในตัวของดาว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดาวไม่เคยเหมือนเดิม เธอเปลี่ยนไป กลายเป็นคนเงียบขรึม และทุกครั้งที่ใครเดินผ่านบ้านของเธอ พวกเขาจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ดังมาจากห้องของดาว ราวกับมีใครอีกคนอยู่ในบ้านของเธอ
ในป่ามืดแห่งนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ควรถูกกวนหรือท้าทาย เพราะเมื่อคุณเข้าไป คุณอาจไม่สามารถกลับมาอย่างเดิมอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ขอบคุณครับ